แต่ถ้าเกิดเป็นชาวโลกทั่วไปเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะมองไปข้างนอกและหาคนผิดและ เกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับเราเนี่ยเราก็จะไปหาแล้วว่าใครเป็นคนทำให้เรารู้เจอสิ่งที่มันแย่ๆแบบนี้ ก็ไปหาคนนั้นผิดคนนั้นผิดคนนั้นผิดทั่วไปเลย แต่ถ้าเกิดเราศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านจะให้มองมาที่ตัวเรา ตัวเราอ๋อ ประการหนึ่งแหละ มันคงเป็นสิ่งเดิมๆที่เราเคยผิดพลาดมา เราเลยต้องมาเจอสิ่งนี้ แต่ทางนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้สอนว่าจะต้องท้อแท้สิ้นหวัง ท่านยังให้แนวทางในการสร้างเหตุ ปัจจุบันให้ดีเพื่อให้ผลในอนาคตเนี่ยเป็นผลที่ดีๆด้วย ฉะนั้นใครก็ตามที่ให้โอกาส ตัวเองในการฟังธรรมหรือในการศึกษาธรรมะเนี่ย จะเป็นบุคคลที่ มองที่สิ่งทุกอย่างเนี่ย ตรงไปตามความเป็นจริง แล้วยังไงเอ่ยเมื่อเรามองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยตรงไปตามความเป็นจริงเนี่ย เราจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ เราจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์เราจะเริ่มมองแล้วว่า เราจะต้องประกอบเหตุแบบนี้นะเพื่อที่จะได้มีผลแบบนั้นในอนาคต หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในปัจจุบันเนี้ยในเรื่องแย่ๆเนี่ย เอาละ เราก็ชดใช้มันไป แต่เราจะไม่ท้อถอยในการทำความดีเราจะมุ่งมั่น สั่งสมบุญสร้างบารมีให้ ทับทวีคูณมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ทั้งการทำทานรักษาศีล เจริญภาวนาแล้วก็การทำหน้าที่กัลยาณมิตรเนี่ย ให้เข้มข้นมากขึ้นตรงนี้นี่แหละ เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราได้ให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาศึกษาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าตอนนี้เนาะจะอยู่ทาง YouTube ถ่ายทอดสดเนาะทาง Facebook หรือทาง Zoom โอ้โห Zoom นี่ก็ เจอกันได้ทั่วโลกเจอกันแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวเนาะใกล้ชิดนะเห็นหน้าเห็นตาปรากฏอยู่บน หน้าจออย่างนี้เนาะ ก็เรียกว่าอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้เราสามารถ ให้ธรรมะได้รับธรรมะได้ตรงนี้นี่สำคัญมากๆเลย